บ้านย่านลาดพร้าวเพื่อนำมาตรวจสอบว่าเป็นใครและถูกฆาตกรรมหรือไม่ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์หลังคนงานก่อสร้างที่อยู่บ้านติดกันอ้างว่ามีกลุ่มควันมาบอกค่ะว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านหลังดังกล่าวโดยไม่มีใครรู้มานานกว่าสามปีติดตามเรื่องนี้กับคุณดิศวัฒน์ครุฑน่วมค่ะ
ไม่มีใครคาดคิดว่าภายในบ้านร้างหลังหนึ่งในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบสี่ ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สาม ปี ตั้งแต่มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะมีผู้เสียชีวิตอยู่ในบริเวณบ้าน หากไม่เกิดเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อของคนงานก่อสร้างที่อยู่ติดกัน บอกว่าในคืนวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะที่นอนหลับพักผ่อน เห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยมาที่ปลายเท้า และกลุ่มควันที่เห็นยังบอกว่าให้เข้าไปดูในบ้านร้างที่อยู่ติดกับแคมป์คนงาน ทำให้คนงานรายนี้ตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริง โดยปีนเข้าไปในบ้าน ซึ่งพบว่าอยู่ในสภาพเสื่อมโทรม แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นตู้เย็นยังทำงานปกติ และเมื่อขึ้นไปบนห้องน้ำชั้นสอง ก็พบโครงกระดูก โดยมีสร้อยคอทองคำติดอยู่ จึงตัดสินใจแจ้งตำรวจทันที
แล้วเมื่อวันที่เก้านะครับ ผมฝันฝันกลางคืนฝันว่ามีเงาดำๆมาบอกมาบอกสั้นๆว่า ให้เข้าให้เข้ามาบ้านหลังนี้ มันมีห้องน้ำของห้องนอนอยู่อะมาแยงดูแล้วเจอขาวๆคล้ายๆหัวกะโหลกครับ ผมก็เลยแบบใจหาย ผมก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจเลยเข้าไปดูใกล้ๆมันก็เจอพบโครงกระดูกอะไรจริงๆ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านที่พบโครงกระดูก พบว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ คือนางวาสินีเหโมภาส อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี โดยปกตินางวาสินีจะเป็นคนสันโดษ และเก็บตัวอยู่ในบ้านเพียงลำพัง โดยตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ก็ไม่มีใครเห็นนางวาสินีอีก
แกไม่สุงสิงกับใครอะค่ะงงกับไม่น่าเชื่อด้วยว่าจะมีคนอยู่ในบ้านอะเพราะว่าบ้าน ปิดเงียบปิดอย่างนี้ตลอดอย่างเงี้ย นึกว่าไปอยู่กับญาติอะค่ะ
สำคัญเลยค่ะคือเพื่อนบ้านนะคะเราต้องแบบ คุยคุยสุงสิงกับเพื่อนบ้านมากเวลาเราเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเพื่อนบ้านจะได้ช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่ตำรวจนครบาลวังทองหลางยืนยันว่า แม้จากคำให้การของพยานแวดล้อมและสภาพศพอาจทำให้เชื่อได้ว่า โครงกระดูกที่พบคือนางวาสินี แต่ตำรวจจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง รวมถึงพิสูจน์การเสียชีวิตว่าเป็นเพราะโรคประจำตัวหรือมาจากสาเหตุใดเพื่อความถูกต้อง
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างคัดทะเบียนราษฎร์ประสานทางทะเบียนราษฎร์อยู่ ว่าหาญาติพี่น้อง ตอนนี้เบื้องต้นอยู่ระหว่างการ ตรวจสอบอยู่นะฮะแล้วก็ประสานให้เขามาดูว่า เป็นญาติเขาไหมหรือให้ยืนยันตัวบุคคลว่าเป็นใคร
คดีที่เกิดขึ้นคงเป็นอุทาหรณ์ให้กับบุตรหลานที่ปล่อยให้พ่อแม่หรือผู้สูงอายุอยู่บ้านเพียงลำพังให้เอาใจใส่ผู้สูงอายุมากขึ้นเพราะอย่างน้อยหากผู้สูงอายุเจ็บป่วยก็จะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีไม่ใช่ปล่อยให้พวกเขาจากโลกนี้ไปโดยที่แม้บุตรหลานยังไม่รู้ตัวดิษวัฒน์ คุดน่วมห้องข่าว เอ็น บี ที
พักสักครู่